สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขประชานิยม งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สาม เจ็ด แปด เก้า เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว ศูนย์ เจ็ด เข้าสองตัวบน โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน เจ็ด เก้า เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดหก หนึ่งเก้าสี่ สามเก้าหก ระวังชุดเบิ้ล เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า ล่างให้เด่นสี่กับห้า ชุดสองตัวล่าง สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ระวังชุดเบิ้ล สี่สี่ ห้าห้า พิชิตชัยงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น หก แปด หนึ่ง ห้า สาม นำเลขเด่นพิชิตชัยมาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สามห้า สามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปด หกแปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ